สวัสดีครับผมครับ อยู่กับผมนายตั้งใจครับผม กับบรรยากาศมื้อนี้ตั้งแต่เช้ามาฮอดตอนนี้ครับ กับบรรยากาศฝนตกบึงท้องไร่ท้องนาเฮาไอ้มีน้ำครับว่าสิหว่านข้าวก็หว่านบ่ทันโลดล่ะรอน้ำแห้งหมดแล้วครับจั่งสิได้หว่านข้าวตัวนี้มื้อนี้ครับภารกิจ ตอนค่ำตอนแลงสี่ห้าสี่โมงสี่ห้าโมงแล้วครับ หลังหวยออกเนาะครับเนาะไผโศกไผหมานกันบ่เนาะพอดีมาไล่งัวเข้าคอกครับพี่น้องครับนี่เฮามีงัวอยู่สองตัวครับ แต่ว่าลูกมันยังบ่ทันได้มาไปลูกไปเข้าคอกไปไปคุณครับลูกเพิ่นนี่เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับบรรยากาศอยู่หน้าตรงนั้นก็จะเป็นเขื่อน นี่เอิ้นหน้าเขื่อนหน้าตอนนี้ก็มีน้ำครับมื้อแลงนี่สิมีกบมีเขียดมาไข่นะครับมื้อแลงมาฝนไปเข้าคอกลูกไป นี่ครับ เป็นบราห์มันครับกำลังอ้วนครับ หลังจากหน้าแล้งมาหันนี่หญ้าบ่ค่อยมีได้กินบ่เต็มที่นี่แม่ก็กำลัง มีสีมีวันครับนี่ผสมแล้วครับแม่ผสมไปครบรอบเดือนแล้วครับ เข้าคอกเข้าคอกลูกเร็วจ้าจ้าจ้าไปไปไปเข้าคอกเด้อแน่คือเลื่อยคอกก็สั่นเลื่อยคอกแล้วครับไปเล่นตมสิออกไปสวนหญ้าเนี่ย <laughs> เล่นเข้าคอกไป เบิ่งน้ำครับ ไปไปไปเข้าคอกเข้าคอกไป นี่ครับ บรรยากาศ ตอนแรกๆก็มี ออกจากสวนแล้วก็มางัวนี่แหละครับออกหนาวครับพี่น้องฝนตกครับฝนตกเบิดมื้อครับมื้อนี้ตกลิ้นเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกครับพายุเข้าบัดนี้ เห็นกรมอุตุก็แจ้งมาว่า ไอ้มื้ออื่นครับ มื้ออื่นวันที่สองก็จะมีอุณหภูมิสิลดลงว่าซั้นความหนาวจากประเทศจีนสิแผ่ลงมาว่าซั้นว่าไปอีกแล้วพี่น้องแต่แม่นสอครับร้อนร้อนแล้วก็มาหนาวครับร่างกายก็ปรับตัวนำบ่ทันพี่น้องเอ้ย ดินนี่อยู่นี่มันเป็นดินดินเหนียวดินแดงครับปลูกหยังก็เป็นหญ้าครับเบิ่งปลูกปาล์มก็รอดข้างที่ดินดีนี่ก็รอดครับข้างที่ดินบ่ดีนี่ก็บ่รอด ตายก็ช่างมันครับ ตัวน่ะ ตัวใดรอดก็เอาครับเดี๋ยว เรามาแกะ ฟางให้งัวครับ นี่แหละครับพี่น้อง ยามมื้อแลงมาก็ให้กินฟาง เบิดมื้อละก้อนพุ่นเดะครับนี่เช้ามานี่เกลี้ยงตับเลยเด้อครับนี่กินฟางเก่งแรง กินฟางเก่ง แม่กับลูกขนเหยิงครับหนาวเบิ่ง กินฟางเก่งครับ เช้ามาก็ปล่อยออกเล็มหญ้าแลงมาก็กินฟาง มื้อใดว่างก็ ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้ามาให้เพิ่น หญ้าก็เอาแถวสวนแหน่ แล้วก็หญ้าปลูกแหน่ครับนี่หญ้าปลูกก็สิปลูกนำกันกับนาเพิ่นครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ซิกแนว ซิกแนวครับ นี่ก็นาพ่อใหญ่ทางข้างเพิ่นก็หว่านไปมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับเอ้ยมื้อก่อนครับฝนตกมามื้อนี้เบิดมื้อ น้ำแช่ เบิ่งครับ น้ำแช่ข้าวล่ะ เข้าถึงฤดูกาล เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วพี่น้องเอ้ยกบเขียดฮ้องออดแอดออดแอดออดแอดแล้วครับ ฮอดฤดูกาลชาวไร่ชาวนาเราสิลงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว ก็หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดินไปครับนี่ หญ้าที่ปลูกไว้กับนาเพิ่นก็เป็นซิกแนวครับนี่นี่ผมตัด มันห่างครับก็เลยตัดเอาครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจั่งสิมาเล็มเอาอีกครับ ให้มันขึ้นหนาๆก่อน ก็ ช่างมันครับ เดี๋ยว เอาปิดประตูก่อนครับ นี่ หญ้าซิกแนวนี่ เท่าที่สอบถามมาเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่า หญ้านี้ มันจะ เขาเอิ้นหยัง ปลงเร็วกว่าปลงเร็วกว่าหญ้าแพงโกลาแพงโกลานี่ สิขึ้นช้าครับนี่หน้าเพิ่นตัด ตัดประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนี่ขึ้นมานี่พอตัดอีกแล้วครับ แม่นเบิดครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดไร่ครับที่ปลูกไว้แล้วก็ปลูกทั้งนอกๆพวก หญ้าเนเปียพวก พวกหญ้าเนเปียพวกหญ้าไอ้ ลูซี่ครับนี่คอกงัวนาเพิ่น งัวสิบกว่าตัวครับพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศยามแลงๆหลังมื้อฝนตกนะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจกะ พาพี่พาน้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ เอางัวเข้าวิถี อีสานวิถีชนบทเฮาเนาะให้พี่น้องผู้อยู่ทางไกลบ้านไกลเมือง เห็นพอได้คิดฮอดเรือนฮอดชานเนาะครับเนาะคิดฮอดเรือนฮอดชานก็โทรมาหาพ่อหาแม่นำเด้อครับเด้อ โอเคครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนายตั้งใจนำครับสำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับมื้อหาอาบน้ำก่อนพี่น้องหนาวครับหนาว